สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ในรายวิชาดนตรี คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฟังและการวิเคราะห์เพลง วันนี้นะคะเราจะมาดูกันซิว่าการฟังและการวิเคราะห์เพลงเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจหลักการฟังเพลงก่อนนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองข้อก็คือตั้งใจฟังเพลง แล้วก็เข้าใจดนตรี ทีนี้การตั้งใจฟังเพลงเป็นยังไง นักเรียนก็จะต้องมีสมาธิในการฟังเพื่อเข้าถึงความไพเราะของบทเพลงนั้นๆ เราอาจจะต้องรู้ว่าเพลงที่เราฟังเนี่ยเป็นของศิลปินท่านใด บทเพลงเนี่ยกล่าวถึงอะไร ต่อมาเราต้องเข้าใจดนตรีด้วย การเข้าใจดนตรีเนี่ยมันอาจจะต้องลงลึกเข้าไปนิดนึงนะคะ นักเรียนต้องเข้าใจถึงจังหวะแล้วก็ทำนองของเพลง ถ้าเรามีความสามารถมากพอเนี่ยเราอาจจะบอกชนิดของเครื่องดนตรีที่บรรเลงในเพลงเพลงนั้นได้ด้วยนะคะ ในบทเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย การวิเคราะห์เพลงมันจะประกอบไปด้วยสามอย่าง ก็คือเนื้อร้อง ทำนอง แล้วก็เสียงประสานนะคะ ในสามอย่างนี้ เรามาดูก่อน นะคะ ทำนอง จังหวะและทำนองเนี่ย เพลงที่ไพเราะควรจะมีทำนองที่มันเหมาะสมกับเนื้อร้อง ยกตัวอย่างเช่น เพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่สมหวังมีความสุขเนี่ย ทำนองก็ควรจะมีความสนุกสนาน ไม่ช้าหรือว่าเร็วจนเกินไปนะคะ ส่วนเนื้อร้อง การวิเคราะห์เนื้อหาของเพลงเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์ความหมายของเพลงด้วยว่า เพลงนี้กล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ หรือว่าเนื้อร้องเนี่ยเขาต้องการสอดแทรกข้อคิดอะไรให้เราบ้างนะคะ ต่อมาการประสานเสียง บทเพลงบางเพลงเนี่ยมันจะมีการประสานเสียงนะคะ ได้เหมาะสมเหมาะกับอารมณ์ของเพลง ซึ่งการประสานเสียงนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้บทเพลงมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสียงร้องและเสียงดนตรีกันบ้างนะคะ ผู้ที่ฟังเพลงอย่างตั้งใจ จะสามารถวิเคราะห์เพลงแล้วก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับบทเพลงนั้นได้ นอกจากจะสามารถวิเคราะห์องค์ประกอบของบทเพลงแล้ว ต้องสามารถวิเคราะห์เกี่ยวกับเสียงร้องและเสียงดนตรีนะคะ เรามาดูกันว่าเราต้องวิเคราะห์อะไรบ้างอ่ะเราจะแบ่งเป็นคุณภาพเสียงร้องกับคุณภาพเสียงดนตรีนะคะ คุณภาพเสียงร้องเนี่ยเพลงที่ดีก็ควรจะมีเสียงที่ไพเราะเหมาะสมกับเพลงนะคะ ร้องได้ถูกต้องตามจังหวะแล้วก็ทำนอง ส่วนเครื่องดนตรีนะคะ การบรรเลงดนตรีที่ดีเนี่ยเครื่องดนตรีจะต้องไม่เพี้ยน บรรเลงได้สอดคล้องกับเสียงร้องไม่ดังหรือว่าเบาจนเกินไป นะคะ นักเรียนเนี่ย อาจจะยังเด็กอยู่ เวลาที่เราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ ดนตรีเนี่ยเราอาจจะวิจารณ์อะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านของเด็กๆในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำในหนังสือวิชาดนตรีนะในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด จะมีตัวอย่างอยู่สองภาพนะคะ ภาพแรกเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชายเขากำลังร้องเพลงอยู่อ่าเพลงนี้ ควรคิดพินิจให้ดีเนี่ยน่าจะเป็นเพลงอะไร อ่าบางคนอาจจะตอบได้ว่าเป็นเพลงค่าน้ำนมอ่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะเคยฟังเพลงค่าน้ำนมแล้วล่ะนักเรียนก็คิดว่าเพลงนี้ดูซิจากอารมณ์ที่เด็กคนนี้เขาร้องเนี่ยน่าจะเป็นเพลงช้าหรือเร็ว อ่าเราก็ตอบมาแค่ช้าหรือเร็วนะคะผู้ฟังเมื่อได้ฟังเพลง ดังกล่าวเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอ่านักเรียนก็ตอบตาม ความรู้สึกของเรานะคะจากประสบการณ์ของเราที่เราเคยได้ฟังถ้าใครไม่เคยฟังนักเรียนสามารถไปเปิดใน YouTube ได้นะคะทดลองฟังดูแล้วก็มาตอบคำถามอีกข้อหนึ่งก็คล้ายคลึงกันนะคะนักเรียนก็ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ